หน้าหน้าหน่วยยี่หน้าสามสิบบ้าง
ได้จะไหนผมเราก็อยู่ที่ถนนใน
เออ อ่ะทีมงานเดี๋ยวจะพาทีมงานขนอิฐบล็อกนะท่านวันนี้ เออ ไม่ต้องเอามานะ เฮ้ยใส่ขนเอามาใส่นี่เอาบอกหรือว่าสิถอยไปพุ่น อ๋อยันว่าอยากออกแห้งหลายๆ <laughs>
รถกระบะดึง
อืม
ให้อดเลย
เกิดวัด อืมเอาตัวนั้นก่อน ไปไปเบิ้งรู้มันพอดีแล้วบอก เอาอีกบ่ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเอาลังกระดาษมาห้องก่อน เอานี่เอาลังกระดาษนี่มาเอานี่ เอาตะหนู ลังกระดาษไปรอง
เหี่ยวนี่คือ มันบ่ถึงน้ำเลย เออผม
นี่ตัวนี้ไงตัวนั้นเอาไว้ใส่ข้างๆ แต่แล้วตาหนูเคยมาอยู่บ่ทางนี้นะ
เคยมาถึงนี้ว่า
มันเป็นตะหนูตะหนู
อืมเจ้าคือบ่อัน เดี๋ยว เนี่ยเลยมาพี่นะเฮาเฮาบ่ได้ปิดดากนะเฮาสิเลยเลยมาพี่
โอ้ปล่อยดากไป
เออ ตอนนั้นจะ บ่ปีนออกมาหลายๆนี่ นี่ตัวน่ะ ปีนออกมาให้เต็มรถ
อีกเลยบ่
เออ
อีกครึ่งแล้วนะ
เออเอาตัวนี้มาวางนี่ก่อน
ไม่ได้เขาบริพิคนนี้
เออ เอาจัดระเบียบก่อน อืมแบบนั้นละเอาให้มันทับกันบัดนี้ อ่ะ เออเอาโอเคเอาบัดนี้ อ๋อ
นอนลงอยู่ครับ
อืม
ตั้งแต่สละ
จ้า
ไอ้พ่อเขาอยู่นอนกัน
ทีนี้
แต่เขามาส่งเขาก็นอนมาเท่านั้นเลย
สามร้อยก้อน โอ้นับเนี่ยเด้อ
เนาะหัวหน้า
นับเบิ่งแน่ว่ามันเท่าใดเท่าใด อ่ะอันนี้อิฐบล็อกจากพี่รัฐน้องท่านเอาไป นะสร้างเตาเผาศพนะน้องท่าน ช่างต้องการสามร้อยก้อนนะ เราก็เลยจัดให้
ยี่สิบ
อืม เดี๋ยวผมจะเดินมา เก็บซาเล้งเก็บของก่อน ทีมงานเราคุณภาพ
เก้าสิบแปด
เพิ่งจะได้สามสิบแปดบ่
เก้าสิบแปดเลย
เก้าสิบแปด
อืมมีร้อยแล้วนี่
ร้อย
โอ้เออเอาซะนะ
พอแล้วบ่
เอาเอาจนว่าจังน้อยพอละ
เอา
เอาร้อยห้าสิบ
ร้อยสอง
ร้อยสอง
อืม ร้อยห้าสิบเนาะจะได้มาสองเที่ยวเนาะ
ร้อย สี่ ร้อยสี่ร้อยหก เอ้า ร้อยแปด เดี๋ยวได้ลงเลย ลงเลยได้ป่ะแปด
ส่วนมันมาเป็ด
ร้อยสอง
คือคือผู้ตั้ง
ร้อยสิบสอง
แบบนี้หัวเลยเอีย
ได้เนี่ยบ่คือ
เออไล่กันเลยยังมัน
แม่นบ่
ยังซื้อเป็นนั่น
ร้อย
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบหก
แปด
ยี่สิบ ยี่สิบสอง
สอง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบ สามสิบสอง สี่
แดงบ่
หก
แปด แข่งอยู่โค้งเลย
ทับตีนเจ้าของได้ขนาดเลย
แข่งอยู่โค้งเลย
อย่าร้องของนะ
สี่สิบแล้วอีกสิบก้อน สอง สี่ นอนไปก็ได้นอนทุ่มเนี่ย
อืมเอานอนไว้
หก เอาพ่อไป
อ่ะ เดี๋ยวจังมาอีกรอบนึงก็จบ พอ เออเสียวไปทีเดียวหมดเลยกับบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
มันหนักโพด เออ ไป
เอาขึ้นน้ำ
เขาหน้ารถเดี๋ยวไปคุ้มหลังก็บอกเป็ด
เออ
ไปรถ
ไปไปสิขึ้นหน้า
ที่เหี่ยวได้นี่เนาะ นั่งรถพรีเซนเตอร์
อ่ะไป
เจ้านั่งข้างหน้าเลย เอาข้างหลังเอง
เออ โอ้ ตะหนูนั่งนาเลยบ่ เออเอา
โทรศัพท์
เออ อืมเอา